บาม่าผัดแต่ว่าเราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อย
โอ้
ตอนนี้เราทำให้น้ำพุ่งนะครับนี่นะครับบาม่า
อ้าว ชิมอ้าววัดหน่อยร้อนไหม
ชิม ไม่ค่อยร้อนอ่ะ
มันก็ร้อนอยู่แล้ว
อู้
พิมพ์ลงเกต
เราเลยแกะบาม่าใส่ลงไป ดึงดึงดึง
เราว่าเอาน้ำเอาน้ำน้ำน้อยเกินน้ำมากเกินไปนะเราว่า
อ่ะเออ
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้โอเคนี่
โอเคดีได้มาเลย
ได้แล้ว ผู้ชม
จุ่ม
ใส่ให้หมดเลย
ตอนนี้
โอเคตอนนี้เราทำกันต่อนะครับผู้ชม รอต่อไปนะครับผู้ชมต้องมีความปลอดภัยด้วยนะครับผู้ชมนี่ในการทำบะหมี่รอก่อนนะครับผู้ชมปิดโอเคนี่อันต่อไปนะครับผู้ชม
เยี่ย
รอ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  รอไปนะครับผู้ชม วันนี้ก็รออะไรครับ
เอออย่าลืมนะครับ โฆษณามานะครับ
โฆษณา โฆษณาอะไรครับ
เฉาก๊วยจักรราวนะครับเฉาก๊วยเฉาก๊วย
อือหือ
เฉาก๊วยจักรราวนะครับเดี๋ยวเราไม่กินนะครับ
ไหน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 
อากาศร้อนๆเลยนะครับเฉาก๊วยจักรราวนะครับ
ไหนอะ ชาวก๊วยชากังราว เฮ้ยชากังราวไหม
เฉาก๊วยฟาร์มฮะ
อ๋อ <laughs> นี่มันอะไรนี่รีวิวอาวุธอเนกประสงค์
ใจดี
ใช้ จำก็จบไปเลยจะกับผู้ชม อืม อร่อยมาก อร่อย
โอเคทีมงานพร้อมเร็วๆ
ปิดแก๊ส
โอเคนะครับทีมงานสองคนก็
เนี่ยเทเลย เทโบโบนะครับ โอ้เทไปดิ
โอ้โหไฟลุกไฟลุก
เทไปดิ
ไฟลุกโยน
โอ้โห ได้ อือหือ อุ้ยทีนี้ก็อันนี้นะ
เดี๋ยวจิ๊บก่อนมา
มันเด็ด นี่นะครับผู้ชม
โอ
ต่อ้ไปเราใช้หม้อผัดกันนะครับผู้ชมก็ใช้กระทะนี้ใช้หม้อโอ้โหพร้อมเปิดแก๊ส
ไม่ไม่ไม่ต้องเอาอันนี้ออกก่อนไอเศษ
อ๋อ เสร็จตึงนี่คือเครื่องปรุงอเนกประสงค์
ไอเศษ ไม่ดู
ตึ๊ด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 
เอ้ยเอ้ย
ตึ๊ดตึ๊ด
ทุกคนครับเดี๋ยวต้องรอให้โมหายร้อนก่อนนะหนึ่ง
ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดเปิดเลย
กินครับ
เทเลย
ไม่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 ใส่
ได้เลยทำอะไร ต้องใส่เครื่องปรุงเครื่องปรุงในไซ เทลงไป
เอาทีมงานมาช่วย
ใส่บาม่าเลย
อะไรใส่
อู้ดูไม่ตัดแล้วไม่ตัดแล้ว โอเคดีด้วย
เอาไปเร็วๆไปเร็วๆ
ดูดูดูตอนนี้ทำกันต่อนะครับผู้ชม
ใส่หมดยัง
ด่วน หมดแล้ว
ไอ้นี่อ่ะอ๋อพริกนี่อ่ะ
ฮะ ยังพริกใส่
เออใส่พริกด้วย
ทำต่อไปทำด่วนเลย เร็วเร็วเร็ว
มันเก็ตแล้ว
โอเคเสร็จปิด กว่าจะได้
โอ้โหหน้าตาดูไม่น่ากินเลยเนาะเพราะว่าเราแต่มันมันไหม้แล้วทำไม
เออลง
กินได้อยู่
โอ้ยังได้อยู่ อือ
เฮ้ย
ก็กินยังดีนะ โอเคลาก่อนสำหรับบาม่าผัดไปวิธีมั่วๆลาก่อนบาย